นรกส่งมาเกิด โรงพยาบาลศรีธัญญาในอดีต สถานที่ซึ่งเคยอบอุ้มความหวังของผู้ป่วยจิตเวช บัดนี้กลับกลายเป็นเพียงซากปรักหักพังที่ถูกทอดทิ้งไว้กลางป่ารกชัฏในจังหวัดอุดรธานี เสียงลมหวีดหวิวที่พัดผ่านช่องหน้าต่างแตกๆ ฟังคล้ายเสียงครวญครางโหยหวน แสงจันทร์สาดส่องลอดหลังคาที่ผุพังลงมาเป็นลำ ดูวังเวง และน่าขนลุกราวกับเป็นฉากในภาพยนตร์สยองขวัญ หมอพัด นายแพทย์หนุ่มไฟแรง ผู้ไม่เคยเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ กลับต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีมแพทย์อาสาสมัคร เข้าไปตรวจสุขภาพชาวบ้านในหมู่บ้านที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า ซึ่งการเดินทางที่สะดวกที่สุด คือการใช้เส้นทางลัดผ่านบริเวณโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ คืนแรกที่ทีมแพทย์พักแรมในอาคารเก่าของโรงพยาบาล หมอพัดสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ผิดปกติ ความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วทุกอนู แม้แต่ในคืนที่อากาศอบอ้าว เสียงแปลกๆที่ดังแว่วมาตามทางเดินที่มืดมิด ราวกับมีใครกำลังลากอะไรบางอย่าง หรือเสียงกระซิบที่ฟังไม่ได้ศัพท์ แต่กลับทำให้ขนลุกเกรียว คิดมากไปเองมั้งเรา หมอพัดพยายามบอกตัวเอง แต่ภาพใบหน้าเศร้าสร้อย ดวงตาที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานของผู้ป่วย ที่เขาเคยเห็นในแฟ้มประวัติศาสตร์ของโรงพยาบาลเก่า ก็ยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในความฝัน แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดยังมาไม่ถึง ในคืนที่3ขณะที่หมอพัดกำลังเข้าเวรดึกอยู่คนเดียว เขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังแว่วมาจากห้องพักผู้ป่วยที่อยู่สุดทางเดิน เสียงนั้นเศร้าโหยและทรมานจับใจ หมอพัดตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นไป ด้วยความเชื่อมั่นว่าอาจจะมีใครหลงเข้ามาในโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ เมื่อเขาเปิดประตูห้องนั้นเข้าไป สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่คน แต่เป็นเงาดำทะมึน รูปร่างคล้ายผู้หญิงผมยาว สวมชุดสีขาวขาดลุ่งริ่งยืนหันหลังให้กับเขา เสียงร้องไห้ยังคงดังต่อเนื่อง แต่เมื่อเงาร่างนั้นค่อยๆหันกลับมา สิ่งที่หมอพัดเห็นคือใบหน้าที่บิดเบี้ยว ผิวหนังเหี่ยวย่น ดวงตาแดงก่ำที่ติ่งไปด้วยความอาฆาต และรอยแผลเป็นที่น่าสยดสยองทั่วทั้งใบหน้า ราวกับถูกไฟไหม้มาอย่างรุนแรง หมอพัดแข็งทื่อราวกับถูกสาปไม่สามารถขยับเขยื้อนหรือส่งเสียงใดๆได้เลย เงาร่างนั้นค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาใกล้เขา พร้อมกับเสียงกระซิบที่เย็นเยียบจนแทรกซึมเข้าไปถึงกระดูกสันหลัง แก ต้อง ชดใช้ หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น หมอพัดแทบไม่ได้นอน เขารู้แล้วว่าโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ ไม่ได้มีแต่ความทรงจำที่เลือนรางของผู้ป่วย แต่ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวกว่านั้นสิงสถิตอยู่ เขาพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย แต่ภาพใบหน้าอันน่าสยดสยองนั้นยังคงติดตาเขาอยู่ตลอดเวลา เมื่อกลับเข้าไปในเมือง หมอพัดตัดสินใจสืบประวัติความเป็นมาของโรงพยาบาลศรีธัญญาในอดีต เขาค้นหาเอกสารเก่าๆ สัมภาษณ์อดีตบุคลากร และอ่านรายงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง สิ่งที่เขาค้นพบทำให้เขาตะลึง โรงพยาบาลแห่งนี้ไม่ได้ปิดตัวลงเพราะความทรุดโทรมหรือการขาดแคลนงบประมาณ แต่เป็นเพราะเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่เมื่อหลายสิบปีก่อน ไฟไหม้ที่ฆ่าชีวิตผู้ป่วยและบุคลากรไปจำนวนมาก และที่น่าสยดสยองกว่านั้นคือ ต้นเพลิงไม่ได้มาจากอุบัติเหตุ แต่เป็นการวางเพลิงโดยคนใน และชื่อหนึ่งที่ปรากฏขึ้นซ้ำๆในรายงานและคำให้การของผู้รอดชีวิตคือชื่อของอรณี พยาบาลสาวที่มีประวัติป่วยทางจิตอย่างรุนแรง เธอถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้วางเพลิง แต่ไม่มีใครพบศพของเธอหลังเกิดเหตุการณ์นั้น หมอพัดเริ่มสงสัยว่าเงาดำที่เขาเห็นในโรงพยาบาลร้างนั้น อาจจะเป็นวิญญาณของอรณี เขาเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านใกล้โรงพยาบาลร้างอีกครั้ง และพยายามพูดคุยกับชาวบ้านเก่าแก่บางคนที่พอจะจำเรื่องราวในอดีตได้ เรื่องมันน่ากลัวนักพ่อหนุ่ม ลุงแก่คนหนึ่งเล่าด้วยเสียงสั่นเครือ คืนนั้นไฟลุกท่วมโรงพยาบาลเหมือนนรกทั้งขุมมาอยู่ตรงหน้า เสียงคนร้องโหยหวนดังไปทั่วป่า ว่ากันว่าอรณีถูกผู้ป่วยคนอื่นรุมทำร้ายก่อนที่ไฟจะไหม้ แล้วเธอก็สาบานไว้ว่า ใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเธอ จะต้องได้รับกรรมอย่างสาสม คำสาบาน หมอพัดขนลุกสู้ เขาเริ่มเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน เงาดำที่มีใบหน้าไหม้เกรียม เสียงกระซิบที่เย็นเยียบจนแทรกซึมเข้าไปถึงกระดูกสันหลัง มันคืออรณี วิญญาณอาฆาตที่ยังคงวนเวียนอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ด้วยความแค้น หลังจากทราบเรื่องราวของอรณี หมอพัดก็รู้สึกกระวนกระวายใจอย่างบอกไม่ถูก เขามั่นใจว่าการปรากฏตัวของวิญญาณอรณีไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และบางทีทีมแพทย์อาสาสมัครของเขาอาจจะเข้ามาในสถานที่ต้องคำสาปแห่งนี้ด้วยเหตุผลบางอย่าง เขาเริ่มสังเกตอาการของทีมแพทย์แต่ละคนอย่างละเอียด และแล้วเขาก็พบความผิดปกติที่น่าตกใจ หมอชิน ศัลยแพทย์หนุ่มผู้มีนิสัยหงุดหงิดและชอบกดขี่ผู้อื่น มักจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนตามตัวโดยไม่ทราบสาเหตุ ผิวหนังของเขาเริ่มมีรอยแดงคล้ายถูกไฟไหม้จางๆปรากฏขึ้น หมอเดือน จิตแพทย์สาวผู้เงียบขรึม มักจะมีอาการนอนไม่หลับ ฝันร้ายเห็นเปลวไฟและได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนอยู่ตลอดเวลา และหมอวิทย์ อายุรแพทย์ผู้มีท่าทางลุกลี้ลุกลาน มักจะหวาดผวาและเห็นภาพหลอนเหมือนมีใครกำลังตามล่าเขา อาการเหล่านี้มันช่างประหลาด และสอดคล้องกับเหตุการณ์ไฟไหม้ในอดีตอย่างน่าเหลือเชื่อ หมอพัฒน์ตัดสินใจเผชิญหน้ากับทีมแพทย์ของเขา และเล่าเรื่องราวของอรณีให้พวกเขาฟัง ตอนแรกทุกคนต่างตกใจและไม่เชื่อ แต่เมื่อหมอพัฒน์ได้แสดงหลักฐานและเล่าถึงอาการประหลาดที่แต่ละคนกำลังเผชิญ ทุกคนก็เริ่มมีสีหน้าซีดเผือด ในที่สุดหมอชินก็เป็นคนแรกที่ยอมเปิดปากเล่าความจริงอันน่าสะพรึงกลัวออกมา เมื่อหลายสิบปีก่อน หมอชินยังเป็นเพียงนักศึกษาแพทย์ที่มาฝึกงานที่โรงพยาบาลศรีธัญญา เขาเป็นหนึ่งในกลุ่มที่รังแกและดูถูกอรณีอย่างรุนแรง ด้วยความสนุกและความคึกคะนองของวัยหนุ่ม พวกเราแกล้งเธอสารพัด หมอชินสารภาพทั้งน้ำตา ทั้งล้อเลียน ทุบตี และขังเธอไว้ในห้องเก็บของ พวกเราไม่ได้ตั้งใจให้มันรุนแรงขนาดนั้น คำสารภาพของหมอชิน จุดประกายให้หมอเดือนและหมอวิทย์ตัดสินใจเล่าความจริงที่พวกเขาเก็บซ่อนไว้เช่นกัน หมอเดือนในอดีตเคยเป็นเพื่อนร่วมงานที่เห็นเหตุการณ์การรังแกอรณี แต่เธอเลือกที่จะเพิกเฉย เพราะกลัวว่าตัวเองจะเดือดร้อน ส่วนหมอวิทย์คือผู้ที่อยู่ในเวรยามในคืนเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ แต่ด้วยความขี้ขลาด เขาเลือกที่จะหนีเอาตัวรอด ปล่อยให้ผู้ป่วยและอรณีต้องเผชิญกับเปลวไฟตามลำพัง ทุกคนในทีมแพทย์อาสาสมัครของหมอพัฒน์ต่างก็เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของอรณี ทั้งทางตรงก็ทางอ้อม และบัดนี้วิญญาณอาฆาตของเธอกำลังกลับมาทวงคืนความยุติธรรม
เมื่อความจริงเปิดเผย ทีมแพทย์อาสาสมัครก็ตกอยู่ในความหวาดกลัวสุดขีด พวกเขาเริ่มเห็นเงาดำของอรณีปรากฏตัวบ่อยขึ้น ได้ยินเสียงกระซิบที่ต้องการการชดใช้ และสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่คืบคลานเข้ามาใกล้พวกเขาเรื่อยๆ หมอชินทนไม่ไหว เขาพยายามหนีออกจากโรงพยาบาลร้าง แต่เขาก็พบว่าไม่ว่าจะไปทางไหน เขาก็ยังคงเห็นภาพใบหน้าไหม้เกรียมของอรณีตามหลอกหลอน สุดท้ายเขาก็กรีดร้องออกมาด้วยความบ้าคลั่ง แล้ววิ่งเข้าไปในป่าลึก ไม่มีใครพบเขาอีกเลย หมอเดือน เริ่มมีอาการทางจิตกำเริบ เธอหวาดผวาอยู่ตลอดเวลา พูดจาไม่รู้เรื่อง และทำร้ายตัวเอง สุดท้าย หมอพัดก็ต้องตัดสินใจมัดเธอไว้กับเตียง เพื่อป้องกันไม่ให้เธอทำร้ายตัวเองไปมากกว่านี้ ส่วนหมอวิทย์ ความหวาดกลัวทำให้เขาป่วยหนัก เขาตัวสั่นเทาตลอดเวลา อาเจียนเป็นเลือด และในที่สุด เขาก็เสียชีวิตลงอย่างทรมานในคืนหนึ่ง หมอพัดรู้สึกสิ้นหวัง เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เพื่อหยุดยั้งความอาฆาตแค้นของอรณี เขาพยายามทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เธอ สวดมนต์ขอให้เธออโหสิกรรม แต่ดูเหมือนว่า วิญญาณที่เต็มไปด้วยความแค้นนี้ จะไม่ยอมปล่อยพวกเขาไปง่ายๆ ในคืนสุดท้ายที่หมอพัดพักอยู่ในโรงพยาบาลร้าง เขาก็ได้เผชิญหน้ากับอรณีอีกครั้ง เงาดำปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเขา ใบหน้าไหม้เกรียมของเธอ จ้องมองมาที่เขาด้วยความเกลียดชัง พวกแก ทุกคน ต้องตาย เสียงกระซิบที่เย็นเยียบดังขึ้น ฉันไม่เคยทำร้ายคุณ ฉันเพิ่งมาที่นี่ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย วิญญาณอรณีเงียบไปชั่วครู่ ราวกับกำลังพิจารณาคำพูดของเขา ดวงตาแดงก่ำของเธอ จ้องมองลึกลงไปในดวงตาของหมอพัด แล้วเธอก็พูดด้วยเสียงที่แผ่วลง แต่ยังคงแฝงไปด้วยความเจ็บปวด แกไม่มีกรรม แต่แกอยู่ในที่ของพวกมัน คำพูดของอรณีทำให้หมอพัดเข้าใจบางอย่าง วิญญาณอาฆาตนี้ไม่ได้ต้องการทำร้ายทุกคนที่เข้ามาในโรงพยาบาลร้าง แต่เธอต้องการลงโทษผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเธอเท่านั้น หมอพัดตัดสินใจทำสิ่งที่อาจจะเป็นทางรอดเดียวของเขา เขาเดินไปยังห้องที่อรณีเคยถูกลุมทำร้าย และเริ่มสวดมนต์ขอขมาเธอด้วยความสำนึกผิดอย่างแท้จริง เขาขอให้เธออโหสิกรรมให้กับทุกคนที่เคยทำร้ายเธอ และสัญญาว่าจะทำความจริงเรื่องราวของเธอให้ปรากฏต่อสาธารณชน ขณะที่เขากำลังสวดมนต์อยู่นั่นเอง ลมเย็นที่เคยยะเยือก กลับกลายเป็นลมอุ่นที่พัดผ่านร่างกายของเขาอย่างอ่อนโยน เงาดำของอรณีค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับความรู้สึกกดดันและความหวาดกลัวที่เคยปกคลุมโรงพยาบาลแห่งนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น หมอพัดรีบออกจากโรงพยาบาลร้างทันที เขากลับไปในเมือง และเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เขาได้พบเจอให้กับตำรวจและสื่อมวลชน การสืบสวนครั้งใหม่ได้ถูกเริ่มต้นขึ้น มีการขุดค้นเพิ่มเติมในบริเวณโรงพยาบาลร้าง และพบหลักฐานที่ยืนยันเรื่องราวการถูกรังแก และการเสียชีวิตของอรณี เรื่องราวของพยาบาลอรณี กลายเป็นข่าวใหญ่ เธอได้รับการยกย่องในฐานะเหยื่อของความรุนแรงและอยุติธรรม ชื่อของเธอถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของโรงพยาบาลแห่งนี้ ในฐานะผู้ที่ต้องเผชิญกับความโหดร้าย ส่วนโรงพยาบาลร้างศรีธัญญาถูกปิดตายอย่างถาวร ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้อีกเลย ว่ากันว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวง ยังคงมีคนได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาของหญิงสาวดังมาจากภายใน เสียงที่ไม่ได้เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นอีกต่อไป แต่เป็นเสียงแห่งการได้รับการปลดปล่อย หมอพัดกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แต่ประสบการณ์ที่เขาได้พบเจอในโรงพยาบาลร้างนั้น ได้เปลี่ยนมุมมองในชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขาเลือกเย่อหยิ่งและเชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียว แต่เริ่มเปิดใจให้กับเรื่องราวที่อธิบายไม่ได้ และเข้าใจถึงพลังของกรรมที่สามารถตามมนุษย์ไปได้ทุกภพทุกชาติ แม้กระทั่งคนที่นรกส่งมาเกิด เพื่อชดใช้ความผิดที่ตนเองได้ก่อเอาไว้